เอาล่ะสวัสดีทุกคน แล้ววันนี้พวกเราก็จะมาแกล้งเจ้าชิกกี้กัน จริงๆในวันนี้ฉันมีนัดกับเจ้าชิกกี้ว่าจะไปตีมังกรเอนเดอร์ด้วยกัน แต่ว่าวันนี้ฉันจะเบี้ยวนัดชิกกี้แล้วบอกว่าไปไม่ได้เพราะว่าขี้แตก และหลังจากนั้นฉันก็จะไปขัดขวางชิกกี้ทุกวิถีทางไม่ให้เอาชนะมังกรเอนเดอร์ได้ และฉันก็มีวิธีที่จะทำให้ชิกกี้ไม่รู้ตัวเลยสักนิดเดียว ว่าฉันน่ะคอยแกล้งหมอนันอยู่ นั่นก็คือการกลายเป็น เอ็น เจ ที่ไม่ใช่ เอ็น เจ อีกต่อไป แต่จะเป็น เอ็น เจ ที่กลายเป็นเฮ้ยหมา เอ้าเอ้าเท่านี้เจ้าชิกกี้ก็จะไม่มีทางรู้ว่าฉันน่ะคือ เอ็น เจ แน่นอนเอ้า เอาละไปดีกว่า
ให้ชืบว้าววันนี้อากาศดีชะมัดเลยฮะเหมาะสำหรับการไปปราบมังกร Elder Dragon สุดๆเลยเฮ้ เฮ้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 เสียงอะไรน่ะอ๋อโทรศัพท์นี่นะ
ฮัลโหลฮัลโหลชิกกี้
โอ้ฮัลโหลดี เอ็น เจ ว่าไงว่าไง
เอ้ยโทษทีนะเรื่องที่เรานัดกันไว้อะฉันไปไม่ได้แล้วล่ะ
หาหมายความว่ายังไงอะไปไม่ได้นะ
ก็ใช่นะสิบังเอิญว่าฉันท้องเสียเพราะกินส้มตำปูปลาร้าเมื่อวานน่ะ
โถ่เอ้ย เอ็น เจ ขี้แตก เอ็น เจ ขี้แตก
เฮ้ยอย่ามาล้อกันเล่นสิเรื่องขี้นี่เรื่องสำคัญเลยนะโอ๊ยโอ๊ยมันมาแล้วไม่ไหวแล้ว
หา โอ้ยเดี๋ยวสิ เอ็น เจ
อ้าว
เฮ้ย เอ็น เจ เดี๋ยวก่อนสิไอ้ดันมาขี้แตกอะไรวันนี้ล่ะเนี่ยนัดกันซะดิบดีสุดท้ายขี้แตกเนี่ยนะสงสัยส้มตำปูปลาร้าบูดแน่เลยเอาล่ะเอาล่ะไม่เป็นไรถ้าวันนี้ เอ็น เจ ไม่สามารถไปด้วยได้ฉันก็จะไปปราบมังกร Elder Dragon คนเดียวเองโอเคก่อนอื่นต้องเริ่มจากการหาหมู่บ้านซะก่อนเพราะว่าถ้าเจอหมู่บ้านน่ะนะส่วนใหญ่มันมักจะมีของดีๆ drop อยู่ในหมู่บ้านหรือในกล่องจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาตัดต้นไม้อ๋อเดี๋ยวนะนั่นมันหมู่บ้านนี่นะแจ๋วเลย spawn ดีชะมัดเกิดมาก็เจอหมู่บ้านเลยฮะมาแล้วมาแล้วฉันมาแล้วหมู่บ้านจ๋าโชคดีชะมัดเลยวันนี้แบบนี้มีหวังแป๊บเดียวได้ไปฆ่ามังกร Elder Dragon แน่เลย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไง อ่าเอ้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 า
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมถึงมีหมาอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่าอ่า อ่า
เฮ้หมาป่านี่น่ารักชะมัดเลยตัวนิดเดียวแต่หัวโตด้วยเฮ้ยเฮ้ยหวัดดีเจ้าหมาน้อยสนใจจะไปกับฉันไหม
เฮ้ยอ่า
ฮันน่าอยากจะไปกับฉันละสิ
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนอะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยทำไมตาแดงอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกัดฉันทำไมหยุดก่อนหยุดก่อนเมื่อกี้นี้ยังดูน่ารักใจดีอยู่เลยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่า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 เข้ามาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 ฉันไม่ได้จะมาทำอะไรนายฉันแค่อยากเข้าไปในหมู่บ้านเฉยๆอ่ะเฮ้ยหยุดเห่าได้แล้วโอเคโอเคฉันไม่ยุ่งกับแกก็ได้ฉันจะเข้าไปในหมู่บ้านแล้วปล่อยฉันไปโอ้ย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 ฉันแค่อยากจะเข้าไปในหมู่บ้านเท่านั้นเองอะไรของแกเนี่ย เฮ้ยไม่ให้เข้าอย่างนั้นเหรอฉันไม่ยอมหรอกฉันจะเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละย่อ โอ้ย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 หยุดกัดหยุดกัดฉันหยุดกัดฉันโอเคโอเคไม่เข้าก็ได้ฉันไปแล้วโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอ๋อหยุดเดี๋ยวนี้นะไม่อยู่แล้วไปดีกว่าช่วยด้วยหมาบ้าไล่กัดฉัน ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ขำชะมัดเลยอ่ะ ดูหน้าเจ้าชิกกี้นั่นสิ วิ่งหนีหางจุกตูดเลยอ่ะ ถือว่าวิธีของฉันก็ได้ผลเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะฉันจะต้องไปแอบดูต่อแล้วว่าเจ้าชิกกี้จะไปที่ไหนต่อ แล้วก็จะตามไปแกล้งเจ้านั่นไง เอา
เฮ้ยเฮ้ยแย่ชะมัดเลยอยู่ดีๆโดนหมาไล่กัดได้ยังไงกันล่ะเนี่ยเจ้าหมาเมื่อกี้นี้มันคืออะไรกันนะทำให้ฉันไม่สามารถข้ามไปที่หมู่บ้านได้เฮ้ยให้ตายเถอะเอาเป็นว่าฉันเริ่มจากการตัดไม้ก็ได้สุดท้ายแล้วก็ต้องมาเริ่มจากการตัดไม้เหมือนเดิมสินะเบสิกชะมัดเลยฮะเฮ้ยเสียเวลาจังขี้เกียจตัดไม้ชะมัดอ๋อ
เอ้ยเอ้ยจ้อง จ้อง จ้องมอง
เฮ้ย
น้อยแน่เจ้าชิกกี้ ฉันน่ะจะกัดหัวนายให้ขาดเลยเงอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้นี้เหมือนรู้สึกอะไรแปลกๆแฮะความรู้สึกเหมือนโดนอะไรมองสักอย่างหนึ่งเอ๊ะสงสัยฉันคงจะคิดไปเองหรือเปล่าเฮ้ยเจ้าหมาตัวเมื่อกี้นี้ทำจิตใจฉันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยฮะบ้าชะมัด
อ้าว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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อเมื่อกี้นี้มันเสียงหมาไม่ใช่หรอหืม
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหมาแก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 ตามฉันมาเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยโอเคแกแกรอบรอบนี้แกมาดีใช่ไหมอ่ะฉันไม่ได้ต้องการจะเข้าไปในหมู่บ้านหรืออะไรทั้งนั้นแล้วนะเพราะงั้นเนี่ยอย่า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 กัดฉันเลยนะขอร้องแหละเฮ้ย
เฮ้ยอืมจ้องมอง จ้องมองอ่า
คุยกันดีๆก็ได้อย่าอย่ามองเอ้ยอย่ามองฉันอย่างนั้นโอ้ยนั่นไงโอ้ยโอ้ยมันกัดฉันจริงๆด้วยอย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาฉันบอกว่าอย่าเข้ามาไงอะไรของแกเนี่ยเอ้ย
ไอ้ไม่ชอบเลยว่ะกลับมาด้วย แน่จริงก็อย่าหนีสิ
เฮ้ยนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ว่ายน้ำหนีว่ายน้ำหนีก่อน ไอ้นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยทำไมวันนี้มันวันอะไรฉันถึงได้โดนหมาไล่กัดแบบนี้ไม่สิต้องบอกว่าเจ้าหมาตัวนั้นมันอะไรของมันกันนะ เฮ้ยชึบเฮ้ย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 เจ้าหมาตัวนั้นมันไปหรือยังนะเฮ้ยซ้ายขวาไม่มีไม่มีเจ้าหมาตัวนั้นมันโหดร้ายชะมัดถ้าเกิดฉันไม่หนีแล้วก็มีหวังโดนกัดตายแน่เลยเอาเป็นว่าในจังหวะที่ฉันหนีรอดจากมันตอนเนี้ยรีบขุดหาของดีกว่าเอาล่ะรีบฟาร์มของจะได้เตรียมของไปฆ่ามังกรสักทีไปเร็วไปเร็วก่อนอื่นเนี่ยฉันจะเอาไม้ที่ตัดมาได้เนี่ยมา craft เป็นโต๊ะ craft ซะก่อนแล้วก็ทำการ craft pickaxe ไม้แล้วพอฉันได้ pickaxe ไม้มาแล้วเนี่ยได้เวลาขุดหินเพื่ออัปเกรดกลายเป็น pickaxe หินฉันจะขุดแค่สามก้อนพอจะได้ไม่เสียเวลาเอาแหละตอนนี้ฉันได้ pickaxe หินมาแล้วทีนี้ก็ได้เวลาไปลงเหมืองกันสักทีฉันจะต้องไปลงเหมืองเพื่อขุดแร่มาทำชุดเกราะแล้วก็ดาบเพื่อไปฆ่ามังกรหวังว่าจะไม่เจออะไรแปลกๆแล้วนะ
อืมอืมอืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสินี่นี่มันอะไรกันเนี่ยเจ้าเจ้าหมาตัวนั้นมันหมาตัวเดิมนี่นะและแล้วทำไมมันถึงได้มาเดินวนเวียนอยู่แถวนี้ล่ะเหมืองที่ฉันจะลงก็อยู่แค่ตรงนั้นเองถ้าเจ้าหมานั่นมาเดินวนเวียนอยู่นี้ฉันก็ไม่สามารถลงเหมืองได้นะสิโอ้ยสวยชะมัดเอาไงดีล่ะเอ๊ะหรือว่าในขณะที่มันอยู่ไกลขนาดนั้นฉันควรจะใช้จังหวะนี้วิ่งลงไปเลยดีไหมอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การแล้วมันเดินมาทางนี้แล้วอะไรของมันล่ะเนี่ยเดินเดินปาดหน้าเหมืองซะงั้นอยากจะรู้ว่าจะลงไป
ฟุตฟิตฟุตฟิต กินมันอยู่แถวนี้
แย่ละสิเจ้านั่นเป็นหมานี่นะมันสามารถได้กลิ่นไก่ฉันได้จะจะต้องรีบทำการขุดหนีลงไปเอาแหละแบบนี้ก็ดีเหมือนกันถ้าเข้าทางหน้าเหมืองไม่ได้ก็เข้าทางนี้เลยละกันขุดดิ่งซะเลย ในที่สุดก็ลงไปในเหมืองได้สำเร็จอ๋อว้าวนี่มันเหล็กนี่นะเจ๋งเลยลงมาปุ๊บก็เจอปั๊บฉันจะทำการขุดเหล็กพวกนี้เพื่อไป craft อุปกรณ์ถ้าหากว่าฉันมีเหล็กเยอะขนาดนี้แล้วก็ฉันก็สามารถ craft ชุดเกราะเหล็กแล้วก็ดาบเหล็กแล้วก็อาวุธเหล็กทุกอย่างได้โว้วและเหมือนว่าตรงนี้จะมีถ่านเยอะซะด้วยเอาถ่านพวกเนี้ยมาเผาเหล็กหลอมเป็นเหล็กก้อนก็สามารถเอามา craft ได้แล้วเหมาะเหม็งชะมัดใส่เตาเผาแบบนี้ที่เหลือก็แค่รอมันเผาเสร็จ โอเคเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วได้มาสามก้อนก่อนอื่นต้องรีบเอามา craft pickaxe เหล็กซะก่อนเพราะว่าพอได้ pickaxe เหล็กมาแล้วเนี่ยฉันก็จะสามารถใช้ pickaxe เหล็กเนี่ยขุดเพชรได้เพราะว่าการสู้กับมังกรจะต้องใช้ชุดเพชรแล้วก็อาวุธเพชรที่แข็งแกร่งเอาล่ะได้เวลาออกตามหาเพชรกันแล้ว let's go อ๋อเฮ้เฮ้เดี๋ยวนะนั่นมัน เพชรนี่นะ โว้วโชคดีชะมัดเลยเจอเพชรเร็วขนาดนี้นี่มันวันของฉันชัดๆแค่นั้นยังไม่พอจำนวนขนาดนี้นี่มันเยอะชะมัดเลยแฮะสุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลยรีบขุดให้หมดเลยดีกว่าโว้วโว้วโว้วเอาไป craft อะไรมั่งดีนะ
หวัดดีจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะแกแกแกมาได้ยังไงกันเนี่ยเจ้าหมาบ้าโอ้ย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 มันกัดฉันแล้วมันกัดฉันแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยกัดเจ็บชะมัดเลยเจ็บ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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนอย่ากัดฉันอย่ากัดฉันเดี๋ยวนะนี่มันในเหมืองนะเจ้าหมาลงมาได้ยังไงกันเนี่ยปล่อยฉันไปเถอะโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยอ้า
เอาให้จะหนีไปไหนกลับมานะไฟไม้กลับมาเดี๋ยวนี้ไงน้อยจะคิดจะหนีอีกนานแล้วจะไม่นดมาเดี๋ยวนี้นะไฟเอาเอาเอาไม้หนีมานี่ไงหนีไปจะหนีไม่พ้นหรอกไฟเจ้าไก่เอาเอาเอามานี่ไง
โอ้ยโดนกัดจนพรุนไปหมดแล้วเนี่ยเป็นเพราะเจ้าหมานั่นแท้ๆเลยฉันถึงได้แค่ชุดเหล็กมาโอ้ยแต่ว่าอย่างน้อยๆนะตอนนี้เราก็มาถึง Nether จนได้ฉันมาได้ไกลขนาดนี้แล้วเจ้าหมานั่นคงตามมาไม่ได้แล้วแหละโอ้ยไม่เคยมา Nether แล้วสบายใจขนาดนี้มาก่อนเลยฮะเป้าหมายต่อไปที่ฉันต้องทำก็คือการหา Blaze Spawn และฟาร์มเจ้า Blaze กลับไปจะได้เอาไป craft Eye of Ender แล้วก็ออกจากที่นี่สักทีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นมันคืออะไรกันน่ะพุ่งไปพุ่งมาอยู่ในลาวาแปลกชะมัดเดี๋ยวนะเสียงนั่นมัน
ไอ้ฮ่า
อย่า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 บอกนะว่า เออ เอออืมนี่นี่ฉันฝันอยู่อย่างนั้นเหรอเฮ้เอาเป็นว่าฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นใช่ใช่ใช่ฉันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็นอะไรทั้งนั้นไม่เห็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 นฉันไม่เห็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 นอะไรทั้งนั้น ฮัจึบฮึบอ่าโอเค น่าจะใกล้ถึง stronghold แล้วฮะโอ้ยการเดินทางวันนี้ลำบากชะมัดเลยเพราะเจ้าหมาตัวนั้นตัวเดียวแท้ๆทุกอย่างเลยผิดพลาดไปหมดไอ้อ๋อเหมือนว่าจะอยู่แถวนี้แฮะโอ้อีกแป๊บเดียวก็น่าจะเจอแล้วตรงนี้หรือเปล่านะงั้นถ้าเป็นแถวนี้จริงๆแล้วก็เอาเป็นว่าขุดลงไปข้างล่างเลยแล้วกันเพราะถ้ามาถึงจุดแล้วเนี่ยขุดดิ่งลงไปยังไงก็ต้องเจอ stronghold ฉันมาแล้วเอาแหละขุดดิ่งเลยขุดดิ่งเลยขุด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 
อืมเอ้ยเอาละและนี่ก็เป็นปราการสุดท้ายแล้วที่ชิกกี้จะผ่านเข้ามาก่อนจะไปเจอเจ้ามังกรเอนเดอร์และฉันก็จะให้หมอนั่นผ่านเข้าไปไม่ได้เด็ดขาดนี่ขนาดฉันไปขัดขวางหมอนั่นตั้งเยอะตั้งแยะเจ้านั่นก็ยังหาทางมาถึงที่นี่จนได้แต่รอบนี้ฉันไม่พลาดหรอกนะ ยังไงเจ้าชิกกี้ก็ต้องเดินผ่านประตูมาหรือไม่ก็ขุดลงมาจากข้างบนเพราะฉะนั้นฉันจะเทลาวาลงไปแบบนี้พอเจ้านั่นเดินเข้ามาก็จะโดนลาวาตายในที่สุดงา หอยฉลาดสุดๆไปเลยอ่ะเอาล่ะฉันต้องรีบทำลาวาให้เต็มพื้นที่นี้แล้วชึบฮับฮึบชึบชึบฮึบฮึบเฮ้ยอีกนิดเดียวจะประจับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอย่างนี้เลยงา ชัวร์สุดๆอ่าฮะเท่านี้เจ้าชิกกี้ก็จะโดนลาวาแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้า ส่วนฉันจะไปรอดูความสำเร็จอยู่ตรงนี้กันแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ฉันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยอ๋อว้าวนี่มัน
โอ้
Stronghold จริงๆด้วยและแถมยังถึงห้อง Ender Portal พอดีเลยว้าว lucky ว่าแต่ทำไมลาวามันเยอะขนาดนี้ล่ะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
หน่อยนะแย่ละสิแต่ชิกกี้ดันดวงดีซะงั้นนี่แผนของฉันจะมาพังเพราะความดวงดีของเจ้าชิกกี้เนี่ยนะบ้าเอ้ยทำยังไงดีล่ะทีนี้
เดี๋ยวนะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ
กัดเลยแล้วกันห้องห้องห้อง
เฮ้ยเจ้าหมาตัวนี้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ก่อนหยุดก่อนใจเย็นก่อนนะเจ้าหมาอย่าเพิ่งกัดฟังฟังฉันก่อน
เอ้ย
ก่อนที่แกจะกัดฉันจนตายน่ะฉันมีข้อเสนอฉันน่ะเตรียมของอย่างหนึ่งไว้ซึ่งมันเป็นของที่ดีมากๆเลยถ้าหากนายไม่ฆ่าฉันแล้วก็นี่ฉันจะให้เจ้านี่
โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะนั่นนั่นนั่นมันแค่หลอดทองคำนี่นะ
แครอททองคำนายรู้ใช่ไหมล่ะว่ามันคืออะไร
ห้อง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 
ใช่แล้วแหละมันหายากมากๆเลย
รู้รู้สิห้อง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 เฮ้ยของโปรดเลยเฮ้ยอยากได้อยากได้เฮ้ยอยากกินแครอท
ฮ่าฮ่าฮ่าดูจากพฤติกรรมแล้วคงจะเป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆสินะเจ้าหมาเนี่ยมันแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้วและจากท่าทางที่มันอยากได้แครอททองคำขนาดนี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เอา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  ส่งมาสักทีสิฟะส่งมาสิส่งมา
เฮ้ยมากระโดดใส่หน้าฉันทำไมเนี่ยใจเย็นก่อนสิถ้าหากว่าแกอยากได้แครอทเนี่ยนะ
อังอังอังอืม
จะต้องทำอะไรสักอย่างให้ฉันสักก่อน คือเป้าหมายของฉันในวันนี้คือการจัดการมังกร Ender Dragon เอาแหละเอา Eye of Ender ไป นายคงรู้สินะ ถ้าอยากได้แครอทเนี่ย จะต้องทำยังไง
อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ยเพื่อเพื่อแครอทเพื่อแครอทเอาละใส่เข้าไปเลยงงงงง
ฉันว่าแล้วเชียวว่าเจ้าหมาเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดา ฮ่าฮ่าดูจากท่าทางของมันแล้ว แถมมันยังรู้วิธีใส่ Eye of Ender ลงใน End Portal ด้วย โอ้โห แถมยังเปิดประตูสำเร็จอีก เอาแหละ ถ้านายสามารถปราบมังกร Elder Dragon ได้ ฉันจะให้แครอทแก
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ฮ่ากระตือรือร้นชะมัด รีบเชียวนะเจ้าหมา เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นไปปราบมังกร Elder กัน
เอ้ยอืมอืม ฮ่าฮ่าเอาละเจ้ามังกรแกคงยังไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองสินะว่าแกกำลังมาเจอหมาที่โหดที่สุดบนโลกใบนี้และแกก็ยังไม่รู้สินะว่าแกกำลังขัดขวางการกินแครอททองคำแสนอร่อยของฉันอยู่แม้บินเล่นสบายใจเฉิบเลยนะเอาละเจ้ามังกรฉันจะจัดการแกแบบไวๆแบบรวดเดียวจบไปเลยและฉันจะได้กลับไปกินแครอททองคำไง เอาล่ะเข้าสู่โหมดหมาก่อนไอ้มาแล้ว ตายซะ นี่แน่ ยา ว้า เอาไปดอกนึงมันยังไม่จบหรอกนะเฮ้ยจูเก่งชะมัดเลยอ่ะหมาไม่สายนี่แน่ เอาล่ะเพื่อแครอททองคำตายซะ เอา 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 ยาฮู เอาล่ะถึงเวลาเอาแครอททองคำกันแล้วไปเอาแครอททองคำดีกว่า
โอ้ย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 เดี๋ยวนะ ฉันยังไม่ได้สู้กับมังกรเลยอ่ะ ตายแล้วอย่างนั้นเหรอเจ้ามังกร Elder Dragon นะ
เฮ้ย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 เอ้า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 ทำตามสัญญาด้วย
เฮ้ยโอเคโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอานี่แครอททองคำ
อ้าวอ้าวอ้าว
อยากได้ใช่ไหม เอาไปเลยเอาไปเลยรางวัลของแก
อ้าวอ้าวอ้าวไปละจ้า
เฮ้ยพอได้แครอทปุ๊บก็ไปเลยฮะ จะชอบอะไรขนาดนั้นกันนะ <laughs> จริงๆแล้วน่ะ เจ้านั่นน่ะฉันรู้นะว่าความจริงน่ะ หมาตัวนั้นไม่ใช่หมาธรรมดา ไปแอบดูซะหน่อยดีกว่า
งำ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 แครอททองคำแสนอร่อยงำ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 
หายว่าแล้วเชียว
เฮ้ยอร่อยแล้วก็สบายใจชะมัดเลยงำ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 เจ้าชิคกี้นี่ร้องไห้ชะมัดเลยอ่ะ อร่อย เอาล่ะขอบคุณน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาจนจบเลยนะและที่สำคัญต้องอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆดูด้วยล่ะตอนนี้พวกเรามีพวงกุญแจน่ารักชิกกี้เอ็นเจฝากแวะไปอุดหนุนกันในเพจ Facebook ด้วยนะทุกคนงั้นวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยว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 นะชิกกี้คุณพระช่วยเฮ้ย
บ๊ายบาย เฮ้ยฉันรู้อยู่แล้วล่ะนะว่าเป็นเธอนะเอ็นเจ
เฮ้ยอะไรกันแล้วฉันไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้
กลับมาดิเดี๋ยวนี้เลยนะหน่อยแน่